โอ้โห เจอภารกิจใหญ่ซะแล้วภารกิจไม่ง่ายเลยกับการตามหานายทวารคนใหม่ของแมนยูเอาล่ะต้องบอกก่อนนะจ๊ะตอนนี้เรียกว่าเป็นฤดูกาลเกี่ยวกับการหาคนใหม่หาอะไรใหม่ๆเข้ามาในทีมในทุกๆทีมแหละเพราะว่ามันจะจบฤดูกาลแล้วมันก็จะต้องหาสำหรับเล่นในฤดูกาลต่อๆไปหรือบอลถ้วยอื่นๆต่อไปหลังจบพรีเมียร์ลีก นอกจากการสรรหากองหน้าแล้วก็ยังต้องหาเติมแนวรุกแล้วก็ต้องเอ่อในการสู้พรีเมียร์ลีกแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมีปัญหาคาราคาซังเรื่องการตามหาผู้รักษาประตูคนใหม่ในตลาดซัมเมอร์นี้ด้วยในด้วยการที่เดวิดเดเคอาร์เนี่ยนายทวารคนปัจจุบันกำลังจะหมดสัญญาเดือนมิถุนายนและแม้ว่าเจ้าตัวจะกระตือรือร้นในการต่อสัญญาใหม่อย่างมากแต่ทั้งสองฝ่ายยังไม่มีท่าทีเคลื่อนไหวก็เรียกว่าแมนยูน่าจะ ไม่ต่อแล้วล่ะดูจากทรงแล้วนะแต่ เด เคอาร์ เก่งนะแต่ดูทรงแล้วอาจจะไม่ต่อนะแต่ดูเจ็ดศูนย์ก็เออนั่นแหละก็เข้าใจอะไม่รู้สิบางทีจะไปโทษอย่างเดียวไม่ได้ไงเขาบุกหนักแล้วเราไม่ไหวก็มีไง เออ แล้วน่าจะมีปัญหาเรื่องของค่าตัวแหละนี่แบบมาคุยกันไม่ลงตัวสักทีนึง รู้กันดีว่านายทวารวัยสามสิบสองปีคือผู้เล่นที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดในทีมในขณะที่แมนยูก็ต้องการให้เขาลดเงินเดือนลงมาหากต้องการต่อสัญญาพูดง่ายๆคือกูจะขอตังค์เพิ่มขอตังค์เท่าเดิมก็ได้แต่ว่าถ้าหากว่าได้ได้ได้น้อยกว่าเดิมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยตามสไตล์อะตามสไตล์นะทุกอย่างอยู่ตามสไตล์ ด้วยเรื่องสถานะทางบัญชีและอายุการใช้งานทำให้คำถามจริงๆว่าเอริกเทนฮานยังต้องการให้มือกาวชาวสเปนคนนี้สืบ ต่อหรือเปล่าเอริกเทนฮานยังไงยังอยู่อีกก็ฮะ <laughs> หรือว่าคือแค่ซื้อเวลาไปเฉยๆจนถึงซัมเมอร์เพื่อหาผู้รักษาประตูคนใหม่เฉยๆเอาว่ากันไป บางคนอาจจะว่าเออเออเอาไปก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนแล้วต่อสัญญาสามถึงหกเดือนก็ว่ากันไปอีกทีนึงที่ต้องพูดแบบนี้พอนับตั้งแต่กุนซือชาวดัตช์ย้ายมาทำหน้าที่กุมบังเหียนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดยังมีตั้งข้อสังเกตว่าสไตล์การเล่นของ เด เคอาร์ นั้นอาจจะไม่เข้ากับวิธีการของเทนฮานเท่าไหร่นักที่ต้องการให้นายทวารมีการส่วนร่วมในเกมมากขึ้นจากแดนหลัง นักเตะมึงจะมีส่วนไอ้ โกมึงจะมีส่วนร่วมอะไรกับนักเตะเขาป้องกันในสิ่งที่เขาป้องกันก็พอแล้วไหมอะกูงงโอ้โหมึงพูดเหมือนแบบเฮ้ยคุณ คุณจับปลาแล้วคุณต้องทำกับข้าวให้เป็นด้วยอะไรแบบนี้เฮ้ยกูจับปลากูก็เหนื่อยแล้วว่ากูต้องมาทำกับข้าวด้วยเหรอมึงก็ต้องแบ่งทีมอย่างหน้าที่ถูกต้องดิเฮ้ยฉันไม่เห็นด้วยนะอันนี้นะใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่รู้คอมเมนต์มาพูดคุยกัน คือถึงแม้เขามีจุดเด่นในการช่วยเซฟประตูไว้ได้หลายครั้งก็ตามทีแต่สุดท้ายไอ้สิ่งที่ทำได้ดีอยู่แล้วไม่ไม่ไม่มองนะประมาณว่ากูจับปลาได้ดีก็ไม่มองนะ มึงจับปลาได้ดีเพราะไม่มึงไม่คิดจะทำกับข้าววะอ้าว มองอย่างเงี้ยมันมองอย่างเงี้ยเฮ้ยมันไม่ได้เพราะวะเอาจริงโอ้ขึ้นเลยประกอบกับการที่มือกาวกระทิงดุเหลือสัญญาปีสุดท้ายจึงทำให้ข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการมองหาทางเลือกใหม่ในตลาดซื้อขายโดยมีชื่อของดิเอโก้คอสตาผู้รักษามือหนึ่งของ เอฟ ซี ปอนโตเป็นคนแรกๆเลยที่กำลังถูกเชื่อมโยงในการย้ายมาเป็นที่ออลด์แทรฟฟอร์ดตรงนี้อืม สถิติของนายทวารตุรกีคนนี้น่าสนใจไม่ใช่น้อยโดยซีซั่นที่ลงเล่นให้ต้นสังกัดไปแล้วสามสิบสามนัดเก็บไปได้ยี่สิบ ยี่สิบ clean ว้าวเสียไปยี่สิบห้าประตูแต่อายุยังน้อยยี่สิบสามปีพิสูจน์ได้เลยว่ากับการเล่นฟุตบอลโลกที่กาตาร์มาแล้วด้วยคนนี้อ่ะเผื่อมาเผื่อนะ ส่วนเรื่องค่าตัวนั้นมีการคาดการณ์ว่ามือโกคนนี้น่าจะมีราคาประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์ลองไปคำนวณกันแล้วกันนะ ถือว่าแพงเอาเรื่องเมื่อเทียบกันแต่ถ้าเทนฮากต้องการจริงๆก็ก็ต้องก็ต้องคุยกัน ถ้าต้องการก็ต้องคุยกันนะ อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดจากกันโชแมนคาโต ได้เปิดเผยว่าวอสเชียเอ่อเซกนีอดีตนายทวารอาร์เซนอลมือหนึ่งของยูเวนตุสคนปัจจุบันก็มาเข้าข่ายจะเป็นเป้าหมายของแมนยูด้วยเรียกว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการพิจารณาอยู่ว่าจะเอาใครดี ยังไม่ได้แบบพุ่งเป้าจะเอาใครนะ ยังคิดอยู่ว่าจะเอาใครดีแล้วเดี๋ยวค่อยไปโฟกัสกับคนนั้น ดีลนี้มันมีความน่าสนใจตรงที่ว่าสื่ออิตาลีวาดแผนผังไว้เรียบร้อยแล้วว่าหากมือกาวม้าลายย้ายมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เด เคอา ก็จะย้ายไปอยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็จานลุนจิ ดอนมารุนมาจะกลับมาเล่นให้กับอิตาลีทีมเบียโคเนรีแทนอ่ะเรียกว่าวางตัวกันทุบๆสมมตินะถ้าเราไม่ซื้อเลยล่ะไม่เอาตัวเลยเพราะว่าในทุกทีมจะมีลีกรองของตัวเองอยู่แล้วนะก็คนจากลีกรองของตัวเองมาเล่นแทนได้ปะคนพวกนี้ก็ขายไม่ได้แล้วปะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้จะพูดคำๆนะจะคือคำๆนะก็ว่ากันไปว่ากันไป นายด่านทีมชาติโปแลนด์ก็ไม่ใช่คนอื่นไกลเขาเคยเล่นให้กับอาร์เซนอลมาแล้วช่วงหนึ่งคุ้นเคยกับฟุตบอล ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดีแถมสโมสรระดับใหญ่อย่างยูเวนตุสก็มาด้วยประสบการณ์ในด้านแชมเปี้ยนลีกก็ไม่ใช่น้อยซึ่งตัวเลือกแบบนี้ไม่ได้มีมากนักในตลาดนักเตะปัจจุบันทั้งนี้อีกทั้งเอ่อเอ่อเชสนีก็ยังไม่ได้เป็นแค่เป้าหมายของแมนยูเป็นทีมเดียวแต่ยังมีท็อตแนมฮอสเปอร์อีกด้วยที่พร้อมจะมีเอี่ยวและพวกเขาก็กำลังตามหาตัวแทนของอูโกยายอริสอยู่เหมือนกันนอกจากนั้นทีมของเอริกทานฮานยังมีข่าวที่ให้ความสนใจอย่างจอร์จี้มามาดาชวิลลี่ด้วยผู้รักษามือหนึ่งของบาเลนเซียที่กำลังเป็นเนื้อหอมดูเหมือนว่าดีลนี้จะไม่ได้ตกเป็นข่าวเฉยๆเพราะเจ้าตัวยังเหลือสัญญากับไอ้ค้างคาวอีกทั้งสี่ปี ถ้าว่าจะเอาตัวมาก็ต้องฉีกสัญญาอีก แปดสิบเจ็ดล้านปอนด์ซึ่งดูแล้วไม่น่าจะสู้ราคาได้โดยรวมแล้วตอนนี้เป็นช่วงของการตามหาตัว เอ่อเนี่ยนะ ประตูอยู่ยังบอกได้ไม่เต็มที่มีตัวละครโผล่มาเยอะแยะมากมายหลายๆทีมเลยคนนั้นก็เก่งคนนี้ก็ดีคนนั้นก็ดีคนนั้นก็เก่งยังตอบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะว่าจะไปในทิศทางไหนอันนี้คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องตัดสินใจนะวันนี้คงตอบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ว่าเฮ้ยเขาสนใจคนนั้นคนนี้แต่ดูทรงแล้ว คงจะต้องเปลี่ยนจริงๆละเดวิด เด เคอา น่าจะต้องไปแล้วล่ะคงจะไปอยู่กับเอ่อเดลีของปารีสแซงต์แชร์แมงก็คงจะเป็นอย่างนั้นไปนะแล้วดูแล้วไม่น่าจะต่อสัญญาแน่ๆเลยดูทรงเงียบๆขนาดนี้โอเคก็เข้าใจกันได้จะว่ากันไม่ได้เรื่องของพวกนี้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ที่อยู่ที่อาศัยที่ทำมาหากินนะโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามอย่างไรเจอกันใหม่นะคลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า